ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
หนักไหม
กลับเลยหรือเปล่าครับ
จะกลับเลยไหมหรือว่าลงมา
ท่านกลับเลยปะ
กลับเลยกลับเลย
อ้าวบ้านไม่ได้อยู่นี่เหรอ อยู่เลยเหรอ
ลงมาไหม เล่นมุก
ลงมาเลยปะ
ลงไหมป้า ไม่ได้เอาให้
ท่านจะลงมาอีกปะหรือว่าไปที่รถ
ลงไปที่รถฮะ
อ๋อโอเค
ลงมาล็อบบี้ก่อนเดลงมาล็อบบี้ก่อน
ไปเอารถแล้วกลับบ้าน
เนาะเนาะ
ไปเลยฮะ
ถือไหมอ่ะ
จะไปเลยเหรอ
ท่านแล้วพรุ่งนี้
ขอช่วยถือ จะถือยังไงล่ะเนี่ย
มารอรับซีดีค่ะ
ขอช่วยถือ ขอช่วยถือ ไม่หนักไม่หนัก
เซ็นให้พี่หนุ่มแหม่มอ่ะ
อ่ะงั้นท่านถือ
ขอบคุณครับ
เซ็นให้พี่หนุ่มแหม่มอ่ะ
อ๋อ
พี่หนุ่มแหม่มที่ไฟดูด
ครับ
ท่านวิตามินทาน
ขอได้เหมือนกัน
ทานด้วยนะครับ
ครับได้ฮะ
ท่านกลับเลยเปล่าอ่ะ
ใช่ฮะ
มีทุกคนกลับถามว่ากลับเลยตลอดเลย
เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
บ้านท่านอยู่กรุงเทพให้กลับเลย
ถ้าท่านจะพร้อมใจกันมาสิ
ถุงไม่ได้เปลี่ยนปิดร้านแล้วก็คว้ายาในร้านมาเลยเนี่ย
ทิ้งแล้ว
เออ
ได้ได้
ชัดมาก ออกไป มัวแล้ว
อ่ะซ่อม
เฮ้ย โอ้ยยาแกอยู่ในกระเป๋า
ขาวๆ
เตือนด้วยนะ เดี๋ยวรอบนี้ลืมให้อีก
เดี๋ยวมองไม่เห็นไงแจกเขียนว่าให้ให้วิว
แจกแล้วไม่ได้
ตรงไหนก็ได้ของ
อันนี้ให้ FC ทุกคนใช่ไหมคะ
ท่านบอกเอาตังค์มาดิ
คนละ
แล้วก็ต่อแถวให้พี่ฮันเซ็น
คนละสองร้อย
ท่าน ท่าน
พี่ฮัน
ท่าน
พี่ฮันถอยหลังหน่อยค่ะ
ท่านถอยหลังไปหน่อย
พี่ฮันถอยหลังหน่อยพี่ฮันพี่ฮันถอยหลังที่กระจกหน่อย
เอ้ยหลบมาก่อนไหม
ขวางเขาไงขวาง
เริ่มลง
กล่องจะทำอะไร
กล่องซีดี นู่นนู่นนู่น
อยู่กับฝนฝน
ฝนเขาทวงเขาทวงเขาทวง
มา
ท่านขอขอนาฬิกาดิจะไปแขวน
รวม
ขอรูปหนึ่ง
บ้าน
รวม
ก่อนพี่ฮันขอรูปหนึ่งก่อน
เออ นาฬิกาที่บ้านเสียยืมหน่อย
หนึ่งสอง
ขอยืมไปแขวนหน่อย
อีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
ไปไปรวม
ไปถ่ายรูป
ฮะ
รวม
รวมค่ะน้องไปพักผ่อนเนาะเอามาเลยค่ะถ่ายให้ค่ะ